อ่ะพี่จูเนียร์
ไอ้แอปเปิ้ลโอ้ยน่ารักจริงๆเลยครับผมเออ
ตอนแรกอยากซับให้นะแต่มันเยอะเกิน
เออ พี่รู้ว่าน้องรังเกียจพี่
เฮ้ยรักรัก
เออนี่เตรียมมาแอปเปิ้ลตั้งแต่เมื่อวานนะแอปเปิ้ลอย่าใส่ส้นสูงอย่าใส่ส้นสูงพี่ไม่ไหว
ใช่
จริงๆนะ
ใช่ค่ะวันนี้รู้ว่ามางานกับพี่จูเนียร์พี่ฤทธิ์ก็เลยเลือกรองเท้าที่เหมาะสม
เออ
โอ๊ยตายแล้วจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ยวันนี้
แฟนคลับพี่ฤทธิ์แล้วก็แฟนคลับผมที่เอ็นดูผมนะฮะก็แอปเปิลเดี๋ยวรถรถทะเบียนอะไรนะรถทะเบียนอะไรนะ
โอ๊ยมากับพี่เหนียเนี่ยแหละ เจาะยางได้เลยนะ
เออเราเล่นเราทำพิธีกรคู่กันเนี่ยแอปเปิล
เออ ใช
ใค่รเคยดูบ้างครับ
ไม่มี
เออเงียบเลย อ่ะใครเคยดูยกมือหน่อยยกมือหน่อย
โอ้ดูดูดู เออเยอะพอควร
เฮ้ย เฮ้ยทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น
รายการมันตอนเช้าไงเขาก็ตื่นสายกันหรือเปล่า
ถามว่าเราทำรายการนี้เราเคยตื่นทันมาดูไหม
เราก็ดูรีรันกันเลยค่ะ
เคยมีเทปนึงครับผมปลุกเจ็ดโมงเช้าใช่ไหม
ใช่ใช่
ปลุกหกโมงห้าสิบกะจะตื่นมาดูเลย
แล้ว
นาฬิกาไม่ดัง
โอ้
ตื่นอีกทีสิบโมงกะอยู่สิบโมงครึ่ง
อ่ะ
ไปอาบน้ำกลับมาจบแล้ว
โอ้ ดูรีรันเอาละกัน
เรียบร้อยเลยแต่ว่าเขาบอกว่ารายการพิธีกรเขาดีจริงนะ
ดีจริงพิธีกรก็หน้าตาดีแหม
เออ ใช่ครับผมทุกทุกเทปเนี่ย Apple เนี่ยผมกระชับกำกำชับกับทีมงานเลยว่าอย่าเตรียมส้นสูงให้ Apple เวลาเวลาถ่ายเวลาถ่ายรายการมันจะออกครึ่งหนึ่งนะ
ใช่ใช่เห็นครึ่งเดียว
เออวันนี้ Apple อะไรจะมาเต้นเพลงเป็นวรรคไหมเหรอ้
โอ ย ไม่ ขอบอกก่อนว่าจริงๆวันนี้เนี่ยเคยถามใน Twitter ว่าเอ๊ะวันอาทิตย์จะร้องเพลงอะไรดีนะและปรากฏว่าเเพลงที่ได้รับความนิยมสูงสุดนั่นคือเพลงเว้นวรรคแต่ปรากฏว่าเพลงมันใหม่
ครับ
เพลงมันใหม่มากเตรียมไม่ทันค่ะก็เลยไม่ได้ร้องไป
แต่ ตรงนี้เลยได้ไหมตรงนี้เลยได้ไหมอยากเห็นไหมครับ
เอาเลยเหรอ โอ้โหตายแล้วเขินจัง
เออ วันนี้เขามีกิจกรรมนี่เพลงเว้นวรรคอ่ะ
อ๋อ เว้นวรรค cover dance หมดเขตวันนี้วันสุดท้ายแล้วใครกลับบ้านไปนะคะงานนี้เสร็จปุ๊บถ่ายคลิป
เอางี้ดีกว่าอัดคลิปขึ้นมาเต้นด้วยกัน
ลง เฟซบุ๊กเลย มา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 
เดี๋ยวไปส่งให้พี่แกนดู
เออส่งให้พี่แกนดูนะคะผู้ชนะนี่เขาได้ไป cover กับพี่แกนเลยนะ
เอาเป็นว่าดูแอปเปิลเต้นไหมอยากดูแอปเปิลเต้นไหม
เออ โอ้โห
พร้อมยัง
อ่ะอ่ะมา
ลองด้วยไหม
อ่ะร้องด้วยกันนะอ่ะ
ห้าสี่สามสอง
No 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 นะยังก่อนยังรักใครได้ลำบากอยู่เธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรักนั้นไปก่อนไป เดี๋ยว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 เอ๊ะพี่จูเนียร์ พ่อพ่อ แอปเริ่มสงสัยแล้วนะคะว่าที่อยู่ข้างๆแอปนี่ใช่ คนหรือเปล่า
ใช่ดิ
เมื่อกี้มีแลบลิ้นด้วยค่ะ
แม่พอเต้นไปมันเห็นแบบต้นไม้ไงกลายเป็นกิ้งกือไป
อ๋อกิ้งกือเหรอคะกิ้งกือมีลิ้นด้วยเหรอ
จิ้งเหลนจิ้งเหลนจิ้งเหลน
อ๋อ
ตลกเนาะไม่ได้เจอกันนานนี่เราอะ
อ่ะพี่จูเนียร์ ไอ้อะจำได้เลยพี่จูเนียร์
จำได้ครับ
แล้วพี่จูเนียร์อยาก cover เพลงอะไรไหมคะแบบเอาเพลงอะไรมาร้องเป็นพิเศษไหม
พี่เหรอตอนนี้ที่กำลังดังๆนะเห็นทุกคนยิ้มได้แบบนี้ก็ต้องบอกว่าเพลงสมายครับผมเอ
อ๋อ
อเต้นได้มะ
อยู่รอคำไม่ใช่คนละสมายแต่เพลงสมายของพี่บี้ ไม่ได้เตรียมกับพี่จูเนียร์นะครับมึงไม่ทันเลย
ปล่อยไม้ติดหัวแอปเปิลเลย
เออ
เต้นได้ไหมฮะร้องได้ไหมครับเดี๋ยวช่วยเนี่ยร้องด้วยนะเดี๋ยวเนี่ยเต้นห้าสี่สามสองจะดีจะร้ายก็พี่สมายไว้ก่อนชีวิต
อ่าไหนไหนไหน
is going on เออเต้นไม่ได้ละไม่ได้กัน
โถ่ย
เออปุ๊บมุกมันแป๊กก็ยังจะเล่นนะแอปเปิลเนาะ
เออนะ
เอาเป็นว่าเรามาร้องเพลงเราดีกว่า
อ่า
ครับผมกับเพลงนี้ครับลุกมาเต้นขึ้นเต้นเต้นเต้นนะเอาเอาครับผมมาลุกเต้นเลย เฮ้ ใครลุกขึ้นเต้นขอให้สวยขอให้มีแฟนหล่อขอให้รวยมา อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักขันละลันลันลาเล่นสวยเข้าตาเป็นจนจับใจ โอ้โห เธอจะมากไปมั้ง จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลายพี่สรยุทธเก่งจริงนะครับ จะซ้ายที่อาควาที่มุมเงยมุม เป็นตัว ใจ ใจ เยี่ยมมากแจ่มจะแดมแจ่มว้าวเนื้อบัดนาวนั่นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร ผมกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือที่กลับบ้านเป็นเพื่อนเอาไหม เธอรอจนบัดนั้น มัวละลาละลันอาชาเล่นสวยเข้าตาสวยเกินห้ามใจ โอ้สวยเกินฮะ เธอจะมาไปไหม จะขอแจมหัวใจสักทีสวยเกินบรรยายสวยเกินบรรยายลาลาเยี่ยมมากพร้อมกัน เฮ้ จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยช้อนบอลให้เพลอตัวจะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครไม่ซิวไปซะ จะดำแจ่มว้าวนึกบักนาวนึกโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้องอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม รับได้ไหมรับได้ไหม แล้วบ้านนั้นนะ อาบน้ำ จะซ้าย
จะหน้าจะหลัง
ไปทุกอนูเอชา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 จะจะไม่ได้แล้ว มาตบมือหน่อยแล้วเฮ้ย เยี่ยมมากเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เช็คเสียงกรี๊ดฝั่งนี้หน่อยขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
หมดเลยหมดเลย จะซ้ายที่ขวาที่มุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวจะเฉยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวไฟมันซิวไปซะ แจบจะแดงแจบว้าวนึกบัดนาวนึกโดนใจ นึกสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้องอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม เอาวะเปล่าอะ นี่เมื่อกี้พี่นิดมาใช่ไหมครับ นึกว่ากรี๊ดเรา ตอนแรกจะจบแล้วพี่ตัวเองร้องเพราะหรือเปล่าวะ
เมื่อกี้ใหญ่เลยสักพักหน้าหันไปทางนี้
หรือว่า สเต็ปกำลังได้เสียงกรี๊ดมาหันไปที่ สายตาแพลนไปตรงนู้น อะไรอ่ะ ก็ใช่สิ ฉันมันไม่ดีทุกเขาไม่ค่อยน่าแค่เท่าไหร่ พอละเยอะละเยอะ
เยอะเยอะ
โอเคเดี๋ยวเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับผมเอาเป็นว่าอย่าลืมออกกำลังกายกันนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ